สวัสดีกันด้วยนะครับโอ้วันนี้ผมครับ Poonzazatv นะเอ้ยโอ้ยเขียนผิด HOT หัวหรือก้อยครับ ไม่ตอบด้วย หัวครับผม โอเคได้ก้อย ผมขอเริ่มก่อนนะครับ นะวันนี้ผมจะมาเล่น deck นี่โนวาน่าโอ้คิดถึงกันไหมครับเพราะว่าเดินมีของซับมาใหม่ซึ่งเก่งมากๆมาดูกันว่าเล่นยังไง มืออย่างนี้เหรอ เก็บใบเดียวพอจัว อู้กาลูมิเลอร์ดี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  Stand and draw โอ้ เวทลูปเหรอ ride ครับวีน่า ride เป็นลีโน skill ของอาร์สครับ เอาตัวเองเข้า soul เป็นการ์ดใหม่เนาะเมื่อถูกทิ้ง เอาตัวเองเข้า soul นะครับ Search Talisman หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ทิ้งลง drop zone ไปเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะ search ก็คือ กาโร่แล้วกัน เอ้ยมิลาสเมรีนากัน ทิ้งลงไปเลยนะ แล้วก็จบ turn ฮะ โอเค เป็น Flower of the Moon Fresh New นะครับ ติดตั้ง ได้หนึ่งใบ ติดตั้งเป็น Moon Gate นะครับ จะสามารถใส่ อสูรมายาได้เนาะ เก็บอสูรมายา ตัวนี้เมื่อลงเปิด 5 นะครับ เอาออเดอร์ขึ้นมือได้นะ แต่ถ้า van เป็นเกรด3หรือเอ้ย แต่ถ้า van เป็น Persona ride เอาขึ้นมือได้เลย เอาลูน่า ride ขึ้นมือได้เลย เก่งมาก มีลาสเวรีน่าฮะ ตรงวันนี้ต้องปล่อยไหม โอเค ได้ไปเช็ค draw trigger สวยสวย อุ้ยตัวดีด้วย Stand and draw ทิ้งอาร์สเวลีน่าก่อนไหม ทิ้งอาร์สเวลีน่าครับ ride เป็น เลยุครับ skill ครับ search ทิกสตาร์ครับ และทิกสตาร์ใหม่ของเราครับทิกสตาร์ and สเวนดี้ครับผม เป็นการ์ดใหม่ของเราเนาะ แล้วก็ skill ของอาร์สเวลีน่า เอาการ์ดหนึ่งใบครับ ที่เป็นเทลสแมนนะครับ สิ่งที่เราจะเลือกก็คือ ทิกสตาร์สเวนดี้ก็ได้นะทิกสตาร์สเวนดี้ครับ เป็นเทลสแมนเนาะ เอาลง drop ไป โอเค แล้วก็ call อพาราเจียครับ skill อพาราเจีย soul blast ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบครับ ทิ้งเป็น การูมิเลอร์ก็ได้ search การ์ดหนึ่งใบครับ ที่เป็น Player Dragon ที่เราจะเลือกก็คือ บาซอ แล้วก็ Cross Overdress ครับ เป็นมิลัสเวลีนา skill ของดิกไซแต่ที่มันนับเป็น2ไส้นะครับ เอาการูมิเลอร์แล้วก็เอ้ยไม่ใช่เอา มิลัสเวลีนาแล้วก็ อาร์สเวลีนาใบใหม่ของเราเข้า soul เข้าเป็นฐานเดสนะ โอเค นับถือว่าเป็น2งั้นก็โจมตีเลย 10,000โจมตีใส่ vanguard ตีแค่นี้ก่อน ได้ trigger check อาร์สเวลีนาใหม่ใบแล้วสิ โจมตีครับ skill เมื่อโจมตี ทอดจั่ว 20,000 18,000อันนี้ตีได้ไง dam เอามันก่อนไหม แต่ว่าเอามันก่อนไหมมือเราไม่ค่อยมีอากาศเนาะตีข้างก่อนก็ได้ตีข้างก่อนตีข้างก่อน โอเค อย่างน้อยเราก็ตัดเรียไปได้นะ ถือว่ายอดเยี่ยมเยี่ยมยอด โอเค เขา ride เป็น Vessel of the Moon Lasten นะครับ ยังไงต่อ ยังไงต่อ มาอีกแล้วนะครับ เปิด5หาออเดอร์ แล้วเจอซะด้วยรอบนี้นะครับ นี่ก็ มีอสูรมายาหนึ่งตัวแล้ว เปิด7พอลงมาได้ เอา อันนี้มันต้องเลือกตีใช่ไหมเลือกตี เลือกตี ยากแฮะ อาจจะต้อง พิกซ่าเซอร์ดี้ประกาศก่อนแล้วกัน ยังไงเขาก็น่าจะตีมินลาสใช่ไหม เสร็จด้วยมินลาสครับ 1ได้ โอเค จัดไป ตัวนี้จ่าย3จี้ตีได้2เป้า อ๋อแวนต้องเป็นเวสรู้ก่อน ไม่เป็นไร งั้นผมก็เสพทำผิดอะดิ เออช่างมันเถอะ งั้นก็ให้แบบนี้ แล้วก็ ผมไม่อยากให้3แดมมา3แดมแล้วมันน่ากลัวนะครับ ป้องกันนะ อย่างนี้แล้วกันนะ โอเค Stand and Don Stand and Dan ครับผม ทิ้งอาร์สเหมือนเดิมนะครับ ไลท์ สกิลของอาร์สครับ ปิ้ง เอาเข้าโซครับ เอา1ใบครับ ที่เป็นเทลสแมน หรือพี่ดราก้อน เอาทิกสตาร์ก็ได้นะ ทิกสตาร์ไหม มันเป็นทั้งเพลเยอร์ดราก้อนและเป็นทิกสตาร์ โอเค งั้นก็เอาตัวอื่นก็ได้แล้วเนาะ ผมกลัวเล่นผิดจัง skill ทิ้ง กูเล่นผิดแฮะ ทิกสตาร์แล้วก็ใบนี้ มันถือว่าเป็นทิกสตาร์ไหม ก็มันเป็นทั้งทิกสตาร์และเพดาก็มันก็น่าจะคนละใบกันเนาะโอเคถูกแล้วแหละโอเคจ่าย3จี้เมื่อถูก ไอ้นี่ เอา1ใบขึ้นมือเอา มิลัสก่อนแล้วกันเอามาเติมมือก่อนเนาะตอนนี้เราไม่มีมือเล่นนะแล้วคอสโอเวอร์เดทเป็นสตาร์เวดีน่า skill ครับมันจะบวก 10,000 แล้ว vanguard ก็บวก 10,000 ด้วยนะแล้วก็ skill ของบัสซอนะครับมันจะกลายเป็นบวก 5,000 ด้วยเป็นบวก 15,000 แล้วก็คอสโอเวอร์เดทเป็นมิลัสเวดีน่า นะครับ skill ก็จะกลายเป็นเอา กาโลเอามิลัสแล้วก็อาร์สเข้า soul นะ ตอนนี้ทุกตัวก็จะสามารถมี shield 10,000 ฟรี นะถือว่าเก่งนะเก่งมากนะ battle เลย โจมตี skill ทำงานครับถอดจั่ว ฟาร์มมือก่อนฟาร์มมือก่อนมือจะหมดแล้ว20,000 vanguard 25,000 ครับ vanguard ครับ skill counter blast 1 stand 3ได้ no guard เนาะ triple drive PG critical trigger ข้างนี้ข้างนี้ดีกว่า critical ให้ vanguard แล้วเช็ค front trigger โอ้ถือว่าสวยถือว่าสวย เอา38,000ตีก่อนนะขอตั้ง20,000เนี่ย ครั้งนี้ก็ขอ25,000เนี่ยโอ้โหผม ไป4 dam เลยว่ะถือว่าโหดนะถือว่าโหด ไป4 damage ไหม4 damage ไหมจั่วกันหนึ่งใบ โอ้ตัวแต่ trigger critical trigger 40,000ครับผมป้องกันเปล่า โอ้มีใบนี้เหรอ เอาเกรด2 2ใบมากาดครับ ขออีก5,000ครับโอ้โหกาดหมดมือเลยเธอหน้าเราจะใช้อาร์สเวนีน่าปิดนะ เรามาดูกันว่าอาร์สเวนีน่าทำอะไรได้นะ เรามีตัวนี้อยู่โอเคชิวชิวชิว ride เป็นเวสลูครับ skill นะครับ soul blast 2ใช้มูลเกตนะครับ เป็นมูลเกตที่ยังไม่ต้องใช้ act ของมูลเกตเนาะ call แล้วก็เอา1ใบไปนี่เอาไม่มีเหรอ มันเปิด7เอา1ใบไปนี่1ใบไปนี่ใช่ปะผมจำไม่ได้แล้วลืม skill เหมือนเดิม1ใบไปนี่1ใบคอ สงสัยไม่เจอนะครับ เอามันเหลือมันเลือกใบเดียวอยู่แล้ววะอ๋อมือไม่มีเล่นด้วย เพราะตีสตาร์เวดีน่าแน่ๆ งั้นก็คงต้องกาดสตาร์เวดีน่านะครับตีไหนฮะ อันนี้ตีแถวหลังได้ครับ ถ้าตี van ผมก็ต้องปล่อยก่อนนะ ไม่ใช้ด้วย no guard over trigger oh my god เหลือจะเชื่อจริงๆ 2 คีย์ใช่ไหม3ได้เหรอ3ได้เหรอ เออเช่น3ได้ขี้โกง2 damage ครับ เอื้อ heal trigger อุ้ยไหวไหวไหวเลยงี้ รอดรอด อีกเป็น3 2คี จัว กาดก่อนกาดก่อนกาดได้กาดก่อน ป้องกันชิว5,000ป้องกันชิว5,000แล้วก็ intercept โอเค ไงแดม ตี2ตัวนะครับ ทูสตรา แล้วก็แวนก็ PG แล้วกันเผื่อเขาไม่ตาย turn หน้านะ PG ทูแวน โอเค2 PG ครับกาด2เป้าเลย นี่ไง2 PG เนี่ย2 PG เพื่อน <laughs> ใจเย็นๆให้ไม่ได้ซาให้วินได้โอ้เขา2 trigger over trigger เลยอ่ะเขาโหดไปไหนเนี่ย skill ครับผม เอา ใบนี้แล้วก็ทิกสตาร์แอนด์สเวนดี้ โอเคจากนั้น skill คนนี้จ่าย 3G ได้เวลาแล้วครับ อาร์สเวลีน่าขึ้นมือ เอานะทริกสตาร์โอเวอร์เดทเป็นอาร์สเวลีน่า cross over เดททริกสตาร์สนี่ปัง ปับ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 เอา drop ทุกใบกลายเป็นฐานเดสครับแล้วเมื่อเขาโจมตีนะเขาจะตีตามพลังนะครับของเขาอยู่ ตีไป 14,000 นะครับบวกไป 14,000 ถ้ามี persona อะไรก็น่าจะดีอยู่นี้เนาะแต่ไม่มีแฮะ โอเคสตาร์วีน่าเหมือนเดิมให้บวก10,000เนาะ 23,000 โจมตีใส่ vanguard ครับ ปล่อยเนาะ 35,000 ครับ โอเคตี van ปล่อยเนาะโอเค skill counter blast 1 stand สตาร์วีน่า skill สตาร์วีน่า stand อาร์ตแล้วก็ stand ชื่ออะไรนะ แอกนิสนะครับ 23,000 ตี vanguard ครับ ป้องกันด้วย perfect guard ครับ triple drive heal trigger ครับ อันนี้ต้องขอ 15,000 เนาะก็ขอ10อย่างนี้ให้ข้างนี้ second check ครับ third check ครับไม่มี trigger ครับ 33,000ครับตีต่อครับ ไม่หยุดยั้งครับผมไม่กดเทคบวกคีเนาะเพราะถ้าเขาบวกคีเนี่ยเขาจะตายทุกตัวเลย นะครับ ต้องดูดีๆด้วยนะทุกคน คือเราสามารถกดบวกคีได้แต่ถ้ากดบวกคีเขาจะโดน retire นะดังนั้นเราก็ต้องกาดเขาไว้ก่อนนะ 35,000ครับขอ 15,000 เหมือนเดิมครับ PG ครับโอ้โห over ทีเดียวมือผมเสียเลยนะครับ แต่ผมก็น่าจะไหวอยู่นะ ไหวแหละ อ๋อเขากาดเหรอครับ โอเคกาดด้วย front แทนเนาะโอเค เชิญครับเชิญเอาเลย ตอนนี้ผมมีทิกสตาร์เซเว่นตี้อยู่ใน soul 3ใบนะ มันก็จะกาดได้ 30,000คิว 30,000นะไฟเลกาลิสนะ ไฟเลกาลิสเหรอ เริ่มยาก โอเคตัวนี้ว่าลงมาสามารถกดจาก Battle Phase เนาะต้อง Counter Blast โอเค คิวมูลเกตครับ คิวมูลเกต ผมต้องรอดให้ได้ปล่อยได้2 damage shield บนมือ ไม่น่าไหวเขามีตัวทองทองด้วยไม่ใช่ตัวทองทองออเดอร์ทอง มีตัวนี้ตัวหนึ่งจะได้5 wave ตัวนี้ตีเป็น 35,000 45,000 ยากเว้ย หรือเล่นอันนี้ก็ได้ แต่ยังไงก็ต้องเล่นออเดอร์ทองอะนะ อีฟิปกลูมานี่นะฮะ โอ้ เหนื่อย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  <laughs> อันนี้เป็น 45,000 อันนี้เป็น 35,000 รวม boost ต้องปล่อยข้างนี้ van ก็การ์ด ป้องกัน shield เพิ่มขึ้น 5,000 เอาไงดี ยาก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 มากยากมาก van 43,000ถ้าเราปล่อยนี่ปล่อย vanguard สองข้างนี้ตัวนี้ก็ปล่อย คิดว่าไหว 35,000ผมการ์ดได้ van ปล่อย <laughs> ขอไม่ได้คีย์ก็พอ โอเคไหวเลยไหวเลย2ออเดอร์ด้วยชิล โอเค ตี van เนาะ ถ้าตี van ผมก็อย่างนี้ดีกว่า ถ้าอย่างนี้ดีกว่า Trickstar and 70 2ใบ บวก10,000แล้วก็ให้บาซอการ์ดเพิ่ม ดีไหม หรือให้ Trickstar and 70ไปหมดเลยดี เอ้ย เรามี Trickstar and 70 4ใบนี่หว่า เอาไป4เอาไป3ใบเลย แบบชิวๆบอกเลยชิวๆ <laughs> มีเยอะมากนะครับ มีเยอะมาก โอเค ถ้าอย่างนี้ก็ง่ายเลยนะครับ การ์ดอย่างนี้เลย ชิวบวก5,000ก็เธอหน้าก็น่าจะการ์ดไหวนะ ชิวๆแล้ว 63,000ขอปล่อย แดมนี่เขาไม่มี over แล้วนะครับ นี่คือเวลาของผมนะฮะ <laughs> เวลาของฉันมาถึงแล้ว Stand and Draw อุ้ย Trickstar มาแล้วเพื่อนแสนรัก skill ของ Vanguard ก่อนเลย ทิ้ง Trickstar นี่แหละ <laughs> พอ Trickstar และ Trickstar and 70มาเลยบอร์ดเรามีแต่ เอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> มีแต่ Player Dragon เอ้ย Tailsman ไม่เป็นไร ตอนนี้เรามีไส้11ไส้ก็จะบวกไป11,000นะ ได้เวลาโจมตีแล้วฮะ 28,000โจมตีใส่ Vanguard ป้องกันครับ ป้องกันครับ skill ของเวสลุกเก็บ อสูรวิทยา2ใบ เก็บได้กล่อง ชิวจะเพิ่มขึ้นตัวละ5,000นายไม่รอดแล้ว ฉันไม่ให้นายรอดเด็ดขาด 32,000โอขาดติงไป1,000เสียดาย เราลืมนับโซ่ว่ะ ขาดติง1,000เดียวเองอ่ะ ขอ20,000เหมือนในการ์ตูนเลย <laughs> ขอ20,000เอง PG ครับ แล้วมีออเดอร์2ใบก็ไม่รอด ไม่รอด บอกเลย skill ทำงานได้บาร์1 stand สตาร์วิน่า skill สตาร์วิน่า stand เทลแมน แล้วเพย์ดราก้อนทุกใบ ไปเลย 28,000 กาดไหม นี่ผมยังไม่ได้ persona อะไรเลย เขาก็ยัง ตา persona ไม่ขึ้นทั้งคู่นะครับ แล้วก็บวกคีย์ด้วย บวกคีย์ด้วย เป็นไง ก็คือต้องจบที่ turn นี้เท่านั้น <laughs> ไม่ปล่อยแล้ว ไม่ปล่อยรอดแล้ว ป้องกันครับ 2ใบ นะ แล้วก็เก็บนะครับ van ก็น่าจะ การ์ดเป็น 43,000 2ได้เข้า ไม่ต้องห่วงผมออข้างนี้แน่นอน เขาต้องมี PG อีก2ใบอ่ะ Second check first check โอ้ งั้นให้ข้างนี้ก่อน <laughs> เพราะว่าจะได้2คีย์2ข้าง Second check third check ไม่มี trigger ครับ ไปเลย Star Ars Varina 2ครีเย้ GG ครับ เกมก็จะประมาณนี้เล่นกับ Ars Varina คู่กับมินเลิร์ดเพื่อฟาร์มมือไปเรื่อยๆนะครับ ก็มันตาย <laughs> จบเธอมันจะลงดอกหมดเลยนะ สนุกดีเหมือนกันนะ deck นี้นะ โอเคคลิปก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับเกมที่ถูกสร้างมา ขอบคุณที่ได้เล่นมันครับ บ๊ายบาย